สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มีข่าวของรถใหม่ๆนะครับ ที่เตรียมจะเปิดตัวช่วงปลายปีนี้ ซึ่งก็เพิ่งเผยโฉมมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ นั่นคือ MG Cyberster เวอร์ชันเตรียมจำหน่ายจริงและมีลุ้นเข้าไทยด้วยนะครับ โดยในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ 2023 ที่ประเทศจีน บริษัทผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติจีน จะแสดงรถยนต์ภายใต้แบรนด์ MG สำหรับภายในบูธ MG ที่งานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ 2023 ได้มีการเผยภาพเคลื่อนไหวแรกของ MG Cyberster จากรถต้นแบบสู่สายการผลิต เตรียมจำหน่าย โดยภาพเวอร์ชันเตรียมจำหน่ายของ MG Cyberster รถ roadster ไฟฟ้าเปิดประทุน 2 ที่นั่ง มาพร้อมหลังคา soft top ที่ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า และประตูแบบปีกนก ด้านบริเวณกระจังหน้าและแผงกันชนหน้าได้รับการออกแบบด้วยดีไซน์ Wild Hunter ไฟหน้าถูกออกแบบให้มีขนาดใหญ่ ซึ่งสร้างความโดดเด่นให้กับ MG Cyberster และอีกหนึ่งองค์ประกอบด้านการออกแบบที่น่าสนใจ ก็คือเส้นด้านข้างของตัวรถบริเวณใต้กรอบกระจกที่มีดีไซน์แบบ Leopard Jump Shoulder Line เน้นทรวดทรงที่งดงามสะท้อนถึงความแข็งแกร่ง และช่วยรถมีศูนย์ถ่วงต่ำ ส่วนด้านท้ายของ MG Cyberster ถูกออกแบบในสไตล์ Comeback Design โดยด้านท้ายจะมีลักษณะลาดตัดสั้น และส่วนโค้งด้านหลังตัวรถที่ยกขึ้นเล็กน้อย คล้ายกับหางเป็ด ช่วยให้ด้านหลังของรถดูโดดเด่น ควบคู่ไปกับการยกระดับคุณสมบัติด้านอากาศพลศาสตร์ของตัวรถ อย่างไรก็ตาม MG Cyberster มีกำหนดเปิดโฉมคันจริง และจะจำหน่ายอย่างเป็นทางการภายในปี 2566 ในทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วย หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ